ร้านกาแฟ ทำดีสาขาเพชรบุรีอีก วันหนึ่งนะครับนะวันนี้เป็นวันพฤหัสนะครับก็จะเข้ามาที่ทำดีคาเฟ่สาขาเพชรบุรีเนี่ยทุกวันพฤหัสนะเราก็จะ มาอยู่ที่ ทำดีสาขาเพชรบุรีนะสถานที่นะครับนะดู OR นะครับน่านั่งมากนะ นี่เป็นที่เซลฟี่นะครับนะเรียกมุมเซลฟี่สำหรับคนที่สามารถเซลฟี่ได้นะชอบ มุมความสวยต่างๆนะฮะก็จะ ประมาณนี้นะ เราก็จะเข้ามานะในสาขานี้ได้ อันนี้เป็นมุมที่เรา นะฮะลูกค้าเนี่ยใช้เซลฟี่ได้ นะฮะแล้วก็จะเป็นมุมนะฮะอันนี้นะฮะ อันนี้เป็นตู้นะฮะเป็นเครื่องชงกาแฟนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ อันนี้น้องๆนะครับนะน้องๆนี่พนักงาน นะน้องๆพนักงานของเราอยู่ที่นี่นะฮะนี่ลูกค้านะครับนะมีลูกค้ามาสั่งนะกับ กาแฟนะครับอยู่ที่ ทำดีคาเฟ่ ก็จะมี นะครับมาลูกค้ามานั่งนะฮะที่นี่ อันนี้เป็นนะฮะ มุมอีกมุมหนึ่งที่เขาเรียกเป็น มุมสินค้าด้วยนะครับนะเป็นมุมสินค้าด้วยแสดงสินค้าของ ทำดีเอาท์เล็ตด้วยนะฮะดังนั้นเราจะมีสินค้าหลากหลายชนิดนะครับนะของทำดีที่มาวางนะมีทั้งเครื่องผลิตน้ำดื่มนะครับนะเครื่องผลิตน้ำดื่มที่ ท่านเห็นนะอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับก็เราก็จะมีทั้งเครื่องผลิตน้ำดื่มมี สินค้านะเพื่อสุขภาพหลายอย่างแล้วก็มี เรื่องของช้างทองคำนะครับนะชนิดน้ำที่ นำไป ให้กับพืชได้นะครับแล้วก็ชนิดผงด้วย นะอันนี้เป็นทำดี คาเฟ่สาขาเพชรบุรีนะก็ ภายในนะจะโออาแบบนี้นะฮะ เรียกว่าลูกค้านะครับนะเข้ามาที่ ทำดีคาเฟ่นะวันวันหนึ่งนะครับนะ หลากหลายนะครับที่เข้ามาอยู่ในสาขานะฮะของ เพชรบุรีนะถ้าใครยังไม่เคยมานะครับนะก็ลองมาได้เลยนะครับกาแฟอร่อยมากนะครับนะกาแฟนะครับนะไม่ว่ามอคค่าหรือว่า เอสเปรสโซ่นะครับ อันนี้นะฮะเราเปิดนะครับทุกวันนะครับนะเปิดจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับนะตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่ม เลยกันเลยทีเดียวนะฮะ มีหลายคนถามนะครับว่าทำดีคาเฟ่ทำไมเปิด4 โมงแล้วไปปิดเอา2 ทุ่มเพราะช่วง2 ทุ่มนะครับนะถ้าเราเป็นคนขับรถนะครับเราก็จะรู้เลยว่า กับร้านกาแฟเนี่ยหลังจาก6 โม ไปเนี่ยทุ่มหนึ่งไปเนี่ยร้านกาแฟนะครับนะทั่วไปเนี่ยจะปิดหมดแต่ทำดีคาเฟ่ไม่ปิดนะครับนะพี่เพื่อนพี่ๆนะฮะเราจะเห็นได้เลยว่าทำดีคาเฟ่เนี่ยอยู่นะอยู่นี่เลยนะติดกับไปรษณีย์นะติดกับ อาคารปฏิบัติการนะไปรษณีย์เพชรบุรีเลยเนี่ยเราดูนะฮะใกล้นะเรียกว่าติดกันเลยนะฮะติดกัน กับไปรษณีย์เพชรบุรีเลย แล้วก็เราจะเห็นได้เลยนะฮะมันจะมีป้ายนะครับนะมูลนิธิพุทธศาสตร์นะครับนะป้ายสถาบันกฎหมายเพื่อช่วยเหลือสังคมและประชาชนเนี่ยเรามาถึงตรงนี้ปั๊บนะฮะจอดได้เลยนะตรงนี้จอดได้เลยนะถ้ามองไปนะครับนะอีกฝั่งหนึ่งนะครับนะพอพี่เพื่อนๆนะครับนะขับรถมาเห็นป้ายนันทวันนะครับนะตีไฟเลยครับห่างจากป้ายนันทวันเนี่ยร้านขนมหม้อแกงเพชรบุรีเราเนี่ยอร่อยที่สุดเนี่ย ประมาณ10 เมตรครับนะจากใต้มาถึงหน้าร้าน อันนี้เรียกว่าเราจะเห็นภาพได้เลยเนี่ยฮะถ้ามองตรงข้ามไปเลยเนี่ยเราจะเห็น ยอดนะครับนะเรียกว่ายอดพระราชวังนะครับนะพระราชวังนะเขาวังนะหรือว่าพระราชวังที่ ราชการของเรานะครับนะว่าอยู่ที่นี่นะครับนะรัชกาลที่4นะครับนะที่4นะครับ ฉะนั้นวันนี้เราจะเห็นได้เลยนะครับนะนี่ตรงข้ามกับพระราชวัง วังบ้านปืนเอ้ยไม่ใช่โทษทีนะอ้าวแม่วังนะเขาวังเลยนะครับนะเขาวังของเรานะเขาวังคู่บ้านขนมหวานเมืองพระนะเลิศล้ำศิลปะ นะ แดนธรรมะทะเลงามเนี่ยฮะเราจะเห็นได้เลยเจดีย์แดงนะฮะเจดีย์ ซึ่งอยู่บนนะเขาวังเราจะเห็นได้เลยนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆครับ อยู่ตรงนี้เลยนะครับนะเรามาได้เลยนะครับนะทำดีคาเฟ่เปิดนะครับนะตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มแวะ